มีอะไรฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงระหว่างนี้คือในช่วงระหว่างนี้สุราษฎร์ธานีแล้วก็หลายๆพื้นที่ที่ได้ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ที่มีมาตรการผ่อนคลายสูงสุดสิ่งหนึ่งที่จะตามมาก็คือรู้สึกว่ามันจะผ่อนคลายมากขึ้นกาดก็จะอาจจะตกนะครับท่านผู้ว่า
ครับก็การที่ทางรัฐบาลได้ผ่อนคลายให้กับทาง พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราเนี่ยก็จะทำให้การ ทำมาหากิน นะครับสะดวกเพิ่มมากขึ้นนะครับสถานประกอบการสถานบริการต่างๆก็เพื่อ เปิดได้นะครับมีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมีพี่น้องสามารถที่จะผ่อนคลาย แต่ทั้งนี้นี่ผมกราบเรียนด้วยความเคารพว่าขอให้อยู่ภายใต้มาตรการNew Normal นะครับหรือว่าการใช้ชีวิตวิถีใหม่นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าไม่แน่ใจ
อืม
พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่อับพื้นที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกขอให้ใส่หน้ากาก
ครับ อืม
ครับเพราะหน้ากากอนามัยที่ท่านใช้อยู่จนติดเป็น
เริ่มติดแล้ว
1 ใน 4ของ 1 5ของ
เออ
ที่เป็นในชีวิตแล้วเนี่ย
ครับอืม
นะฮะก็จะป้องกันได้ทุกเรื่องท่านสังเกตคุณธวัชชัยสังเกตไหมครับว่าเราไม่เป็นหวัดกันเลยนะ
ครับ ไม่เป็นหวัดเลยครับใช่
เราไม่เป็นหวัดกันเลยนะครับนั่นเพราะว่าเราใส่หน้ากากอนามัย
ครับอืม อืม
นะครับ
อืม
เราไม่เนี่ยยาแก้โรคหวัดเนี่ย ขายไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าคนไม่เป็นหวัดเลย
<chuckles> ครับครับ
นะ เราปลอดภัยจากโรคโควิด
อืมอืมอืม
ดังนั้นเนี่ยขอให้พี่น้องเนี่ยการ์ดอย่าตกนะครับการ์ดตกหมอทวีสินคนแนะนำการ์ดอย่าตกเนี่ยตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ อืม ใช่ ครับ <laughs> ครับ
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินเจ้า
เออครับ ครับ
ตก
เออ
เนี่ย
อืม
ติดไปแล้วนะครับเจอกับผมเมื่อวันอังคารที่แล้วที่โรงแรมไดมอนด์ก็ยังเฮฮาปาร์ตี้กันอยู่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ติด
ติดไปแล้วครับ ครับ ครับ ติดอืมอืมครับ
9ไปแล้ว การใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทการจะตกนะครับ
อืม ครับผม
สวมใส่หน้ากากอนามัย
ครับ
ก่อน
ครับ
ที่กระทรวงสาธารณสุขจะประกาศก็มีมาตรการแยกแยะว่าตรงไหนควรใส่ตรงไหนที่จะถอดได้
อืม อืมครับผม
เพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้ปลอดภัย
ครับ
มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับเราจะผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันครับ